คุณสุธี วงศ์ศิโรจน์กุล ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทสี่แสงการโยธา หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จำกัด
ก็บริษัทสีแสงการโยธาวงเล็บหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะครับจำกัดเป็นบริษัททางด้านธุรกิจการก่อสร้างทางด้านถนน สนามบิน การก่อสร้างทั่วๆไปทุกอย่างอาคารก็เราก็เลยรับทำเราเรารับทำงานก่อสร้างนะฮะหน่วยหลักของเราคือกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทกรมท่าอากาศยานกรมชลประทานและการประปานครหลวงและการไฟฟ้าผลงานของเรานะฮะก็เป็นถนนก็ส่วนใหญ่เขื่อนเราก็มีเขื่อนแม่สวยเขื่อนลำปาวสนามบินเราก็มีสนามบินขอนแก่นสนามบินภูเก็ตนะฮะสนามบินพิษณุโลก เราคงยึดงานก่อสร้างนะฮะเป็นหลักส่วนใหญ่ก็คืองานอุโมงค์ใต้ดินงานดันท่อใต้ดินเกี่ยวกับเพื่อสาธารณูปโภคของของของ หน่วยราชการทั้งหลายแหล่ตั้งแต่งานไฟฟ้าที่เอาสายไฟลงดิน สำเร็จของงานก่อสร้างจริงๆนะฮะก็คือเราต้องทำด้วยความมุ่งมั่นให้ตรงตามเวลาและก็มีมาตรฐานในการทำงานของเรานี่เราก็ยึดถือว่าทุกคนที่ร่วมในการทำงานเนี่ยคือส่วนหนึ่งเราต้องดูแลเขาให้ดีมีสวัสดิการ ครั้งแรกเนี่ยน่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่ เอ เจ ซี ได้ผลิตนะฮะก็มีทั้งผลิตภัณฑ์คอนกรีตพวกท่อกลมบล็อกเหลี่ยมใช่ฮะรวมถึง คอนกรีตสำเร็จรูปทาง เอ เจ ซี ได้ supply คอนกรีตให้เราครับ สิ่งแรกคือคุณภาพที่เราบอกไว้แล้วงานก่อสร้างเราต้องใช้คุณภาพที่ได้มาตรฐานนะฮะซึ่ง เอ เจ ซี เนี่ยได้ ผลิตคอนกรีตสำเร็จรูปนะฮะและผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่เราได้มาใช้เนี่ยได้ตามมาตรฐานและการส่งมอบผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปความเรียบร้อยตรงต่อเวลา นะครับ ก็ เอ เจ ซี Group เนี่ยผมว่าเขาก็ใช้หลักการเดียวกับผมอ่ะคือคุณภาพมาก่อนใช่ฮะตามมาตรฐานที่ตรงมาและการจริงใจและตรงต่อเวลาเป็นซัพพลายเออร์ที่ปฏิบัติกับเราเนี่ยได้ดีที่สุดในภาคตะวันออกที่เราเคยได้รับมาครับ